เอาวะ อืม
อยู่ซอยกันไม่ด
อยู่ข้างล่างใช่ปะ วะ หันหันหัน
อยู่
นั่งคานหันลุกก่อน นี่นั่งคานหันก่อน นี่คานนี่ฮะ
ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคนสู่หม่องสู่บอนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวยาวก็มาอยู่หมู่บ้าน นาสโนดเนาะพี่น้องเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้อง ก็มีคนไต้หวันเพิ่นแนะนำมาว่าอ่าจนเนาะ อ่า บ่มีข้าวน้ำจำปากินขาดแคลนในอันใดอย่างเนาะว่าเรื่องราวของเราจะเป็นจั่งใดบ่าวยาวก็บ่รู้ คักเนาะว่า เพิ่นขาดแคลนอิหยังเนาะแต่คือสิเรื่องข้าวน้ำกินแหละพี่น้อง โอเคนะพี่น้องเนาะไปหา สบายดีอ้ายเอ้ยสบายดีน้องละ
โดย สบายดี
อ่าโดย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 สบายดีน้องละ
นุกนุกสบายดีมาอื้อโอ้ย
อืม สบายดี
โดยโดยโดยอันนี้ไปกันเด้อเดี๋ยวนี้เฮาสิไปโอเคอ่าสบายดีไว้แน่น้องละ
อ่า อ่า
เอ็นสบาย
อ่ะน้อง
อ่า
ดี
มันกันดู
สบายดี
แม่ลูกเออสบายดี
โดยอ่ะ
อืม
เออหมอ
คือยิ้ม
ยกมืออ่า
เวียดบ่ซ้ำพ่อน้องเอ อห่าง
คือขาวแท้
อืม
สีผิวดีเนาะ
อืม
อืม
โดยโดยอันโทษเด้อเอ้ยชื่อหยังเนาะ
อ้ว
เอ้ยอู้อายุจักปีแล้วเจ้านะ
โยอายุสามสิบแล้ว
สามสิบอ้ายเด้
ผัว
ก็ชื่อเขียว
อ้ายเขียวอายุจักปีเจ้า
สามสิบสี่
สามสิบสี่ปี คนใดลูกคนใดบ่แม่นลูก
โดย ก็
คนใดแน่
คนนี้แหละลูก
ลูกเจ้าเนาะผู้นี้เด้
โดย
ลูกผัวก้อนเอ้ย
นี่อันลูก ผัวก้อนกับเมีย
อ๋อลูกติดบ่เจ้าน่ะ
โดย
อื
แล้วผู้เดียวนี่หากระเป๋าแล้วล่ะ
ม
อ่าก็
อ๋อโดยโดยโดย
เดี๋ยวนี้นะพ่อมันรถชนตายรถปีนอยู่ห่วยกันโดน
มาเอาได้
อื
หลายปีละ
ม
พ่อวันนี้ ไปเอาเงินอ้อย
พอดีมาอยู่นี่ก็ได้ ห้าปีหกปีนี่ละ
ลูกติดทั้งเมียทั้งทั้งผัวไหมก่อนเดี๋ยว
ตั้งแต่ผัวคอยอันนี้
อ๋อ
ลูก
ผัวกก
อ่ะโดยโดยจักปีแล้วน้องหลายจักปีแล้ว
รถเจียบตาย อันนี้นะสิบสองเดี๋ยวนี้ละ
ฮะ
อันนี้ละสิบสองแล้วนี่
คือน้อยแท้เอ้ย
จักสิบสองแล้วนี่คนเกิดปีเดียวกันเต็งข้ามกันใหญ่คลาดคลาดเฮือนหลังทึงนะ
อืมสิบสอง
สิบสองแล้วนี่
สิบสองปีมาอาบน้ำบ่อายติบางหันนะ
แม่นเน่นจ้า
แต่พอเพิ่นถึงอายนะพี่น้อง
เออสิบสองเดี๋ยวนี้นะน้องนั้นหลังนี่ห้าปีเดี๋ยวนี้น้องนะ
อื
นี่น้อง
ม อาบน้ำปะเปื่อยเพิ่นมาเพิ่นอาย
นั่นน่ะ ตัวนี้ก็คือกันนี่หลาน
อันนี้ไผสานี่หลานบ่
หลานลูกของอ้ายอ้ายกินขี้เขา
แม่น แม่นละ
อายข้างคิงเลย
เอง
โดย
เพื่อนอายจะบ่นี่นะ
โดยนี่นะเพื่อนสองหลังเพื่อนน้อยนี่นะกับเพื่อนใหญ่นั่นเลย
แม่น
นะพี่น้องเพื่อนอายแล้วนะ อืม
นี่ก็อยู่ครอบครัว
แล้วเพิ่นไปไสซะเอ่ย
ออกหน้าคนหน้าผู้คนดินชะมวนอะไรเกี่ยวข้าว
ออกนาเกี่ยวข้าว
อืม
คือความแบบบ่ได้เฮ็ดดินชะมวนเฮ็ดบ่ทันเพิ่
ดินชงวน
ผู้น้อยนั่นเด้
นบ่มีรถ ลูกรักคือกันอะไร
แม่นเบิดทั้งสอง
อืม
โอ้แต่ว่าเจ้าน่ะมีสองคนนี่บ่ลูก
แม่นแต่ลูก นี่แหละ
โดย
อืมโดยโดยโดย
เพิ่นเฮ็ดนาปีนี้เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดดินชะมวนบ่อนพอลุงเว้านี่แหละบ่อนเพิ่นพาจะมานี่แหละ
โดย อันน้องโทษเด้อ เป็นแต่เกิดบ่
อืมเป็นแต่เกิดอันนี้นะแต่เกิด
เป็นแต่เกิดมา
อ๋อ
ตะกี้มันแห้งกว่านี้แหละนี่แหละขอว่ามันนะเพิ่นโมแล้วเป็นยิบ
ผ่าตัดนี่ได้บ่นี่
อยู่จักแล้วขอกับบ่จักคือกัน
ได้แล้วเนาะ
ได้
อื
เพิ่นก็อยากไปยิบอยู่
ผ่าตัดผัด
ม
เพิ่นก็แต่ว่าเพิ่นก็บ่มีเงิน
บ่มีเงินบ่มีนั่นน่ะล่ะ
ถ้ามีเงินนี่เพิ่นสิผ่าตัดบ่นี่เนาะ
จะว่าคือว่า
มันสิบ่เจ็บบ่จะว่า
เอ้าบ่เจ็บก็เจ็บเด้อเนาะเอื้อยก็แต่ว่าหมอเพิ่นเฮ็ดให้เนาะมันก็
แม่น
เขาบอกบ่เคยจะเทื่อ
มันก็ ก็สิออกมาแบบบ่แบบนี้น้องที่จริงน่ะน้องหน้าตางามเดะนี่
หากลูกลูกผลลุงเพิงที่พาจะมานั่นแบบผู้ชายแบบแดงเบิดไปแล้วไปยิบแบบคือดีคืองามเด้จ้ะ
แม่น
นั่นแล้ว
เอออันนี้แบบ
แม่น
ลุงเราผมมีเงินนี่แหละแล้วก็เฮ็ดนาคนปีเดียวนี่
แม่นๆๆเดี๋ยวบ่เป็นหยังเดี๋ยวจักมื้อเราสิเข้ามาหาอัน
โดย
พ่อกับแม่น้องหล้าเนาะ
เพิ่นเกี่ยวข้าว
โดยโดย
โดยอ้าวเว้าให้ฟังหน่อยเอื้อยครอบครัวเจ้าของเป็นจั่งใด
อยากเป็นแบบคือเจ้าเห็นอันนี้ล่ะเฮ็ดนาคนแต่ละปีปีนี้ละเฮ็ดบ่ทันข้าวบ่มีกินนี่เลยเราได้ไปเกี่ยวรับจ้างคู่มือกับผัวหากับพักคอยสิพักในเจ็บท้อง
เจ็บท้องหยังน่ะ
ท้องถ่ายแล้วก็เพาะนี่ล่ะเลยไปถ่าซักยาหมอกับบ่มาข้าวเกี่ยวข้าว
อื ม
เล่นต้มน้ำมันกินแบบนี้ชักแล้วเพิ่นลงเลื่อมกายมาแค่นี้
โดยโดย
เจ็บแห้งเลยคืนเกือบเป็นจ่าย
อ๋อ
มันขึ้นแห้งกระเพาะนะ กินลงไม่ดองบ่มีเงิน
อ้ายนี่เฮ็ดไม้เกี่ยวกับไม้บ่นี่
คุมื้อนี่วะ
โดย
ก็อาชีพชาวนาคือกันนั่นแหละแต่
รับจ้างเกี่ยวข้าวนี่ละเจ้าผู้เมียไป
บ่
แม่น
คู่มือ
เสื้อผ้าก็คืออันมีแต่อัน
แม่น
อาตมาก้นกี่ชี
ยก อ๋อ
ปีนต้นกี่ชี
<laughs> หากี่ชี้หาหยังแล้วนั่นแหละ
หากะมา
ไร่นาตะกร้าบ่มีจักไร่บ่เอ่ย
โมมีเห็นถามรับผู้มานั่นหนึ่งกว่าเฮ็ดคู่ปีคนนะเฮ็ดนาคนนะ
บ่มี
ผู้ที่แนะนำเรามาหั้นบ่
โดย
อ๋อ
โดย เฮ็ดนาในแคมบ้านนะเฮ็ดนาในทางเข้ามานะมีก่อนไปบ้านนั่นแหละปี
ถามผู้ใหญ่เพิ่น
ข้าวพอกินอยู่บ่แต่ละปี
กายนี่ แต่ละปีก็พอได้กิน
กันได้เฮ็ดก็
การได้เฮ็ดกับพ่อบ้าน
อืม
ได้ฮอดอยู่ต่อปีนะ
นี่ละขายรถให้อย่างว่าปีนี้นะดาวรถแล้วนี่ละมาเฮ็ดปีนี้ละเขาปลูกกับคนรัก
อื ม
เลยบ่ได้เฮ็ด
เอ้า
<laughs>
เขาปลูกปลาไว้ในเฮือนแล้วไปลิ้นสงกรานต์มาบัดบ่เห็นมันเขาไปเบิดเลยบ่ได้เฮ็ดมัน
เมื่อบ้านย่าหั่นแหละ
โอ
เมื่อบ้านย่าย่าละคนทั้งพุ่น
้
มาแล้วเขาลักข้าวไปขายก็มีข้าวสามจอบ
โดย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 
แม่น
ขอน้ำญาติพี่น้องอะไรแต่ละปีก็ขอเฮ็ดน้ำเขา เฮ็ดนาคน
อื ม
ละปีนี้เขาพอลุงนะไปเฮ็ดดินสมวนบ้านพอลุงพามานี่ล่ะละเฮ็ดบ่ทันเขาปลูกบ่มีเลยบ่ได้เฮ็ดละไปรับจ้างบ้านเขาสอบบ่มีเลยได้สอบนึงแต่ละมื้อนะเกี่ยวไป
จ้า
มือใดมีเงินก็เพิ่นเอาเงินให้ก็เอาพอได้ซื้อพริกแตงนัว
ๆโดยโดยโดย
ไปคู่มือนะก็พอนะกันอยู่ดีมีแห้งกันบ่อยู่ดีมีแห้งแล้วเป็นเดี๋ยวนี้ล่ะขาดไปล่ะ
โดย
ขาดกินยืมข้าวกินแต่ละเทื่อกับบ่ทัน
อื ม
คือผมหันช่วงรายการเดือดชีพไปต้มข้าวกิน
ต้มข้าว
อืม
ข้าวบ่พอกิน
อืมหาบ่ทันนี่จากกับเพื่อนหลังนั้นล่ะยืมกันต้มมี
อ้ายบ่ อ้ายผู้อันที่เอื้อยว่าอันที่เสะเฮือนที่เสะหั้นบ่
อืมเพื่อนตัวมันจะจอดรถนั่นน่ะเราก็ชื่อมีกินแต่ละเทื่อรับมี
อื ม
ลูกบัดหลายบาทในคนบัดบ่มีผู้ว่าบาท อ่าก็เพื่อนหลังนั่นล่ะสูงๆนั่นล่ะผู้เล่ ป้าเฮานั่นล่ะ เฮ็ดดินชะมวนนะก็บ่มีนาจักดีนะ
นั่นก็ออกนาคือกันนั่นก็
บ่มีให้บ่มีนาอยู่ไปซื่อๆบ่มีหยัง
อื
พอเฮ็ดดินสงวน
ม
พอเฮ็ดน้ำเพิ่นดินชะมวนแล้วบ่ได้มี
แหละดินเพิ่นแหละ
ปู่ย่าปานให้กับปู่ย่าเพิ่นเอาคืนเบิดแล้วแล้วอยู่กับลูกแล้ว
ดิน
โดยโดย
พี่นาง
จ้าจ้า
แล้วบ่มีให้มีนาอยู่ไปซื่อๆแล้วก็กินน้ำหมู
อื
ปีนี้แหละเพิ่นว่าเปิดเฮ็ดดินชะมวน
มเอื้อยนี่เป็นคนบ้านนี้โดยตรงบ่
บ้านนี้ละก่อนนะบ้านเกิดเมืองน้องเขาอยู่นี่
โดย
ดินแต่พ่อแต่แม่ได้เอื้อย
บ่มีดิน
ดิน
บ่มีเลยแม่นบ่
แต่พ่อแต่แม่ของเพิ่นขายเพิ่นไปน้ำลูกน้ำผัวขอแบบบ่ฮะขนาดเขามาอยู่น้ำพ่ออีนี่ก็ยังบ่มีนา
แม่น
ได้เฮ็ด
ดินแต่พ่อ
เฮ็ด
อ
แต่แม่ก็เพิ่น
น้ำยายนั่นล่ะ
ื
แบ่งให้นี่แหละนี่
ม
แบ่งให้น่ะ
อืมโดยโดยโดย
ดินไม่เท่า
เพิ่นว่าเพิ่นจะเฮ็ดดินชะมวนนั่นล่ะปีนี้
หาหยังอ้ายอันไปหามาสู่ลูกสู่เมียกินจ้ะ
กี่ซี่
บางเทื่อก็หากี่จี้บางเทื่อก็
ขี้ซี
กี่ซี่กบเขียดขาย
หา
เบิ่งเลาคนขยันเนาะ
ยามปีคุดท่อบัดคุดท่อรับจ้างขาย
ก็ตกไป
เบิ่งคนบ่เป็นตาขี้คร้านดอกเบิ่งเลานะ
ไปจนนั่นล่ะลูกนี่นะ
มีบันไดหมู่จ้างก็ไป
อ้าแล้ว
อืม
นั่นล่ะ
ก็ได้มือดาบหันก็อยู่กันนะนี่
เบิ่ง เบิ่งเลาจะคือบ่บ่บ่กินเหล้ากินเบียร์อยู่บ่เจ้าก็
อืมขันยามบุญกินอยู่
ก็
อืมคือบ่ทรงอะนะ
ขันยามนี่บ่กิน แล้วบ่ค่อยไปบันได
บ่ทรงสิกินเหล้ากินเบียร์เรา
อยู่ไปชื่อๆกับลูกกับเต้ามองมึงแม่นี่แหละมุ่งไปเที่ยวแล้วยังบ่ไปเขาจนว่าโอ้ยติดโควิดแล้วบ่บ่ไปจะคืน
เอ่อผู้นี้คือพ่อเนาะ
อืม
ตา
พ่อตัวนี้พ่อมันมาชู
เออเดี๋ยวน้องหลาชื่อหยังนี่
ที่เวียดอันนี้
ชื่อเวียด
อืม
แล้วผู้นี้ได้จ้ะ
ดำดำลูกทงอันนี้นะ
ดำ <laughs> โดยโดย
เราตุ้ยแล้วเรา
นี่ชื่อไอ้ฮะนี่
อืมตัวนั้นมาต้องไง
น้องไอเนาะเนี่ยน้อง
แม่นตัวนี้น้องด
น้องโดน
เพื่อนน้องไอนี่นะนี่สัมภาษณ์น้องไอได้บ่พอบ่อยู่นี่เนาะ
น
ยังแต่อ้ายแหละเนาะน้องน่ะเปตาตาซีดำชงอยู่อ้ายกัน
อืม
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 โดยโดยตกหน้าแล้งในสถานยังมาสู่
ตัวอย่างแรกกับพักกันอยู่ชื่อๆนะโกงกันอยู่ตามเตียงตามห้องไม้
การกินนะ อยู่ตามมีตามเกิด
อยู่ไปชื่อๆ
จักสิไปเฮ็ดหยังเนาะ
เรามีอันยามตัดอ้อยเพื่อนแบบว่าเอาลูกตัดบ้านนี้มันพอได้ตัดแต่ละปีละตัดอ้อย
อื ม เอาเสียค่าแรงจำบัดนี่
อยู่ชื่อๆอะไร
ตกมาหน้าแล้งว่าเพิ่นเอารถตัดบัดนี้อ้อยบัดนี้
เอาลูกตัด
ผู้เอารถตัดก็มีผู้เอา
กัน ก็มี ผู้บ่เอาลูกตัด
คนตัด
อื
กันเล่มไปมัดละสี่
ก็มี
ม
ร้อยนะไปล่ะ
หั่น
พอได้ใช้ไปแต่ละมือนะพวกบ่
สามร้อย
โดยโดย
มีผัวแบบนั้นก็
สองร้อยไป
เราก็อยู่ไปชื่อน้ำลูกแล้วเลย
จ้าจ้าจ้า
ลูกแล้วหาก็ได้ผัวปีนี้แหละแต่ละคนนะแล้วก็เลยได้มีมาแน่แล้วก็เห็ดนาคนลูกแล้วแล้วไปช่วยแล้วก็เลย
โดยโดยไอ้น้องมีจักคนจ้ะน่ะ
มีสามสี่ไปแล้วเขาก็อยู่ไผอยู่มันพุ่นละอยู่เขาโดดน้ำเขาได้
ไผ เนี่ยเพิ่นกระทุกต่างคนต่างทุกข์พออยู่พอกินคือกันเนาะ
แม่น
อยู่ไป
เอาไผก็เอาตัวครอบครัวไปรอดไผมัน
อ่าแม่นล่ะ
โตครอบครัวไผมันแต่เอื้อยก็
อืม
ตัว
ยังที่ไปบ่รอดเลยที่เพิ่งเอื้อยก็ได้
สร้างครอบครัวก่อนบัดเขาพอได้พอมีแน่
อืมเขา
โอ
เพิ่น
้
แม่มาตายป้าเขาบัด
นี่บัดบ่ได้บัด
ไผ
เขาบัดบ่ให้หยังบัดเขาขายเบิดแล้วเขาก็บ่ได้หยังแล้วอยู่แต่ไปเฮือน
อยู่ไปอืม
อื
นี่นะกับมูลมังบัดอายขายไปเลย
ม โดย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 
ขายไปละน้องขายไปเลยก็บ่ได้ละคันเนื้อมันใหญ่น้ำหลังหมู่ เป็นก้อนอยู่แต่เพิ่นบ่ให้แล้วก็บ่ได้นั่นแหละ
เจ็บท้องอ่ะเจ็บเรื่อยบ่เจ้าน่ะ
เป็นดูอยู่ เพื่อก็ได้ไปหาหมอ
ชักยาได้มื้อนี้ติ
อืมซักเลยในบ้านแพทย์จะซักให้
อ๋อ
คันที่ไปคลินิกบัดบ่ได้ไปบ่มีใบฉีดยาบ่ได้ฉีดยาน้ำมูเนี่ยพอหันหมูฉีดลุยแบบบ่ได้ไปใช้น้ำมูเป็นรอย
โดยโดยเอาเป็นรอยอีก
เพื่อจะเป็น <laughs> หมู่ไปวุ่นบ่ได้ไปแล้วหมู่แล้วไปสิพาไปกะกะก็บ่พาไปแล้วอ้ายกะก็ไปแต่เขาแล้วกะก็
อ๋อเนาะ ศูนย์ ศูนย์รวมโลกอีกแล้ว
<laughs> หมูหันบ่หันแบบเจ็บสันหลัง
อื ม
หมูหันนั่นล่ะเจ็บตายแล้วหมูหันก็บ่ได้พ่อแล้วโจม
อื
โฮมบีบ
ม
เขาก็อยู่เพื่อนเขาได้เด็กน้อยนี่แหละอยู่เป็นหมู่พ่อ
โดยโดยน้องดาโรงเรียนอยู่บ่แต่ละคนนี่
ตัวนี้ก็ลูกละกันพ่อแม่ลูกมันสิยากเลย
มีไผได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่
เขาอยู่
ตัวนี้มันบ่เข้าละปสองตัวนี้นำพาก็จะเข้าปีนี้เพิ่นบ่เปิดแล้วบ่ได้ลง
อ๋อ ปสองแล้วบ่นี่
อืม
สิบสองปีเด้อพี่น้องน้องละหันหน้ามาดูหนึ่งนี่ สิบสองปี
คนเกิดพร้อมกันนะใหญ่เบิ่ละนมเต็มเอิกเบิ่ละ
อ๋อแต่พ่อเพิ่นอายเนาะ คืออายคือเป็นหยังก็ต้องโป้ให้ฉลุ
เล่นละละกันกับน้องติ้งติ้ง
คือว่าจะคิดเห็นกับไผเนาะ
นี่ทำได้ล่ะ
ก็ สิไปเล่นกับคนอื่นบัดเจ้าของตัวบ่ใหญ่
อีมากินี่กับมันกว่าเจ้าเกิดน้ำหลังได้อีมากินี่ชุดนะใหญ่กว่าได้
อื
น้ำหลังละฮะอันนี้ละมันสิบสองปีเลย
ม บ่ติเนาะไปเล่นนำผู้ใหญ่ผู้ส่ำกันบัดเขาบ่เล่นนำบัดนี้ บัดโตเจ้าของบ่น้อยบัดนี้
เออคันเอื้อยอยู่นะไปลิ้นน้ำเขากับไปลิ้นบ้าวก็ไปน้ำเขาแล้วแหละไปลงพักเทศก็ไปน้ำเขา
อ๋อน้อง โดยโดยก็ต้องเล่นนำผู้ที่อัน
เอื้อยแหละไปน้ำได้ได้โทรศัพท์แหละไปแหละ
อายุที่ส่ำกันนะเนาะ
อืม
อายุอันอันโตส่ำกันนะ
เอออายุน้อยหาข่าวนะโอ้ยกระตูบักใหญ่มือเหลือไปแล้ว
โอ
เฮียดละดูเราไป้หากินนะเพราะย้อนมันละ
สิบสองปีเนาะคนสิกำลังอ่าสิบสองสอนสาวแล้วเนาะเอ้ย
อืม อยู่กันว่าปกติมันสิบสามปีสิบสองปีมันก็สลิกสาวแล้ว
แม่นแม่นแม่น
มีนบ่เวลามึงเกิดพร้อมกันกับสลิก
แล้วน้องเพิ่นว่าน้องเป็นหยัง
อืม
เพิ่นว่าน้องเป็นหยังคือเอาน้องไปตรวจบ่
ได้
อันน้องที่สาเหตุที่น้องบ่ใหญ่นี่
อืมแต่มันเป็นแบบนี้ถูกจะเกิดได้
บ่บ่ได้ไปตรวจเบิ่งเลยต้องมีสาเหตุนะเอ้ยคนเฮา
อืม มีบ่เจ้าว่า
มีอะเนาะต้องมีอหย่างที่ สาเหตุเด้แล้วน้องเป็นในร่างกายสุขภาพน้องดีอยู่บ่
อยู่เห็นมันไปเกี่ยวเข้ารับจ้างหันบึ้งก็ที่ว่าสาเหตุมันเป็นแบบไรคันนอกจากยามนาแล้วมันนานแล้วชักยอกแล้วไม่หอบนะนะขึ้นปอดนะ
เพราะว่ามันต้องมีโรคอหยังสักอย่างเนี่ยที่อันเฮ็ดให้น้องบ่ใหญ่นะ
ตัวนี้ บ่ได้ จอยยอดแล้วแต่นี้มันยังทำนี่ได้
น้อยเนาะ
อืม
จ่อยดี
เจ้าว่ามันขาดเลือดบ่หรือว่าว่าใดเจ้าเบิ่งข้อกับเป็นแม่อยู่ห้องบ่ได้ช่างมัน
อื ม
กันเห็นมันหันเดินไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
ก็
หากินกุ้นกุ้น
ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งช่วยเนาะว่าน้องเป็นโรคอิหยัง
จะจะว่ามีอยู่เถื่อมันเมื่อยมันก็เมื่อยได้
เพราะว่าบ่ใหญ่น่ะ สิบสองปีบ่ใหญ่
สิบสองแล้วนี่ หมู่เกิดพร้อมกันน้ำหลังอีนะให้เต้น้ำหลังมันมายืนเบิ่งกินนี่อุ้มหมาแมวนะมันให้ใหญ่เลยลิกเลย
อ๋อ
ตัวนี้จะว่าดอกมันกินนะบ่ได้เลือกตัวนี้มันเลือกแน่
โดยโดยโดย
บ่กินผักได้
นี่บ่
เออกินผักกินเพอกินยังมันบ่ใช่ผักตัวนี้จะกินได้
แต่ว่าเรื่องแข็งแล้ว เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแข็งแรงปึ้งๆติ
โอ้ยไปหมู่ไปใช้แน่เจ้ากูจานดินบ่ยามจานดินบ่อยู่เจ้าบ่เห็นมันดอก
โอ้น้องหลาอายกล้องติก้มหน้าแท้
ตัวนี้เจ้านั่นละฉันก็ก็ว่าคือจอยมันก็บ่ได้จอยได้เนี่ยมันตุ้ยได้นี่นะ
ตุ้ยบ่นี่
อืมเขาว่ามันตุ้ยแล้วนี่โน่มันมีนี่
อ๋อ
เจ้าบ่เห็นตะกี้เต็กเจ้ามาเห็นแน่ พอจนบอกว่าที่ไปอบก็แบบบ่มีเงินบาทนี่สิซื้อยาให้ลูกกินกับบ่มีบาทมันฮ้อนฮ้อนมันเมื่อยมันนอนอยู่ เจ้า
โดยโดยโดย โอน
อยู่พากันนอนกองกันในช่วงนั้นทั้งเจ๊กพ่อกับแม่ลิลอนอยู่ตีนคิงไปชายบ่ได้จะพากันเบิ่งแต่กันแบบนี้ล่ะเด็กน้อยนั่นก็แหล่อยู่ล่ะ
โดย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 ดิน
ชื่อๆแล้วไม่แต่ค้าข้างบ้านแล้วมาคอยเบิ่งค่ะว่าบ่มีเงินปัวบัญชีนี่เสียใจเอา
อื ม
เอาเป้ลูกเสียเออแล้วค่ะมามันนอนมันหันใจบ่ได้เด้อจ้ะ
นั่นแล้วว่าแต่ลูกเพิ่นบ่หัน
โยช่วงนี้มันหันแล้วเดี๋ยวนี้มันบ่ได้เป็นอย่างพ่อแม่แล้วเดี๋ยวผู้หันเนาะ
บ่หันแน่นะ ว่าแต่ลูกเพิ่นหันนั่นแหละสาเหตุถ้าว่าต้องมีแหละ
อืม เออมันน่ะบ่มีเงินนี่แหละไปกันอยู่ซื่อๆแบบนี้ใครแน่นี่หน้าแดงหูนอยู่นี่
อ๋อ เด้อเด้ออันที่ดินตอนหญ้าได้ซื้อของ
เดี๋ยวติอันนี้ล่ะเพิ่นปั่นให้นี่เรามาอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
อ๋อของเอื้อยเนาะ
อืมเท่านี้ล่ะอยู่เท่านี้ล่ะเพิ่นละปั่นให้แต่กี้ก็อยู่ถ่ายทุ่งให้ทุ่งนาพุ่นล่ะ
โอ้ เฮือนซานเด้เฮือนซานของไผนี่
ฮะ
เฮือนซานของไผ
ก็ของมูลแม่แหละอันนี้
อ๋อมูลแม่เนาะอืม
มูลแม่แหละแต่เข้าแต่เดิมแล้วบ่ได้
อ่ะโทษเด้อพ่อกับแม่ไปอยู่ไสตอนนี้
อยู่พ่อกับแม่เสียได้หลายปีแล้วได้พ่อกับแม่นะ
โอ้เพิ่นเสียไปแล้วบ่
เออเพิ่นเสียไปแล้วได้พ่อก็เสียลงท้องไปเลย
แม่นละ
อื
แม่ก็เป็นพยาธิ
ม
เป็นตับเป็นหยังนั่นนะเพิ่นว่าปอดเป็ดนั่นนะไปเลย
โดยโดยโดย
แล้วอ้ายชื่อมูลไว้ให้อันนี้เขาเลยอยู่น้ำผัวแต่กี้ผู้เฮือนเพิ่นอยู่ดงมะแง้ว
อื
ผัวตายแล้วเพิ่นให้ขึ้นมาอยู่น้ำแม่น้ำน้องน้องอยู่ผู้เดียวน้องชายอยู่น้ำอ้ายบ่ได้มีเมียดอกเพิ่นไปเกี่ยวข้าวน้ำอ้ายพี่นาง
ม โดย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 
มันบ่มีข้าวกินกินไผกินมันไม่ใช่
ที่ว่าสุดๆของเอื้อยแม่นข้าวนี่บ่เอ่ยมาแฮงที่สุดตอนนี้
โยที่ชุดข้าวแล้วมันหิวแห้งนั่นล่ะ
อื
ช่วงนั้นการชีพก็ได้เด็กน้อยนี่แหละอุ้มไปเพิ่นก็ให้
ม โอ้อุ้ม <laughs> ไปขอบ่
ไปอ่ะเออ ไป
เนาะ
ล่ะ
เฮ็ดจั่งใดคนเราบ่มีกินก็ต้องขอล่ะ
อืมอยู่ไป
แม่น
ตั้งหน้าร้านหน้ามึนนะเนาะ
เดี๋ยวนี้ยังไข้แน่เดี๋ยวนี้พอได้ไปกับผัวแต่ละมือเขาให้เธอละชอบไปมาสีเจ้า
โดย โอ
ถ้าบ่ได้มีนาแต่ละปีไปเฮ็ดนาคุณพอได้กุ้มกินแน่
้
แต่กี้ก็บ่ได้มีรถมีรางทุกคนก็ทุกพอบ้านนะเพิ่นเอารถเก่าเพิ่นให้
จ้า อ
พอบ้านต่อยอันนี้รถอันนี้บ่แม่นได้ชื่อของแกห่างกันยัง
ืม โดยโดยเพิ่นสิบาปเพิ่นสิบาปเนาะ
อืมเพิ่นเอาให้
โดย
เพิ่นก็เลยให้
เพื่อสิได้จูบหนี่รถนี่ก็ชองกันเทื่อผู้หาถอกเทื่อละหน่อย
อ๋อคือว่าง่ายๆก็เพิ่นอยากให้อั่น
อืม
คนขยันทำมาหากินซะ
อืม
อืมแล้วเลยไปเฮ็ดนาคน
ส่งเสริมคนขยันเนาะ
แม่น
แล้วเฮ็ดนาคนในแคมบ้านที่นาพุทธอุ้ยนี่ละแล้วสามสิบชอบปีที่แรกได้เช้า
โดยโดย
ตกมาปีสองได้สามสิบ
โดยโดยแต่ว่าขยันอยู่แล้วเราเบิ่งอ้ายเลาก็คือสิเป็นคนขยันอยู่ดอก
แล้วบัดนี้เลยปีนี้เขาลักเขาปลูกไปแล้วเราบ่ได้เฮ็ดบัดนี้
พอไปพอมาอยู่นั่นแหละ
อ๋อก็บ่บ่ถึงว่าขี้คร้านบ่ถึงว่าขยันเกินเนาะ
แต่เก้าก็เราพาเฮ็ด
แม่นละอืม
พอเฮ็ดไป
เราไป
แต่เบิ่ง
หมู่
บ่ได้
เลาคือ
ชวนละไปนะหมู่บ่
พอหอบผู้
อืม
ชวนก็ไป
เบิ่ง
เราไป
นั่น
เลาคือ
ผู้เดียวแล้วล่ะ
บ่ทรงสิได้กินเหล้ากินเบียร์จ้ะเบิ่งหน้าตาเลา
อืม ก็บางเทื่อก็พบหมู่คู่ก็กินอยู่
กิน
อ๋อ
นั่นแหละ
อยู่เราก็ได้
เป็นงานเป็นการเนาะ
แม่นละเป็นการงานนะ
เราไปกับผู้ใหญ่แบบ พอลุงเพิ่งเราไป
อืม แบบพวกผู้ใหญ่เพิ่นชวน
อืม
อืมไปล่ะ
ไป
โดยโดย
กินดองกินนั่นนั่น
อยู่
มันไปกินอยู่นะ
จ้า
แต่ว่าเพิ่นบ่
เพิ่นก็อยู่ก็ไปพัวมันอ้ายเพิ่นก็ห่างมีเป็นดี
หาบ่นั่นแหละ อยู่ไป
อื
อืมมาตัวรอด
แบบนี้แหละ
ม
อยู่ไปแบบนี้แล้วทุกคนบ่ได้คอยไปเฮือนเพิ่นดอก ไปแบบลูกนี่ล่ะ
โดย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 
ยันเพิ่นเว้าไปเลย ทุกข์ก็อยู่สมตัวเองบ่มีนี่ล่ะ
จ้าจ้า
เพิ่นกับนั่นแล้วเพิ่นห่างเพิ่นมีนะ
สู้มีแต่สู้ต่อไปติ
อืมจะหากับลูกกับผัวอยู่ป้าเด็กน้อยนี่เราอยู่ลำลาวไปเกี่ยวข้าวกัน นี่นะ
โดยโดยโดย
ลาไปบ่ได้ไปใช้ค่ะเราบ่หันเนาะเราตู้อีเราพี่โพนั่นแหละ
อื
พี่โพหยา
ม
นั่งอยู่หมองเก้าเขาได้นั่งแต่ก็อีลี่อยู่หั่นแล้วค่ะ พอได้เด็กน้อยนี่ละอยู่น้ำ คือข่อยก็ไปแล้วก็ผัวข้ามมาจะเห็นเฮือน เจ็บท้องเจ็บกระตุนกระโตอยู่
หากับพักวง มือสองมือนี่ละบ่ได้ไปนะ
โอ้
โดยโดยโดย
บ่หัน เจ็บท้องแห้งเลย
มื้อใดเพิ่นเอาเงินให้ก็เอาเงินนั่นล่ะ
จ้าจ้าจ้า อาจะเอื้อยมานี่เดี๋ยวเราสิใส่ อันซอยข้าวเอื้อยเด้อ
โอ้ โอ้
โดยโดยอ่ะ จักอ่าละได้หลายเติบอยู่น่ะอ่าเดี๋ยวพาตัวนี้
นกเอาลูกน้ำไอโอ
อ่านบเอาก่อน
อันนี้บ่อันนี้อันนี้นะเราสิให้น้องผู้นี้
้ย
โดย
เจ้า
โอ้ยคงมาเข้าใจแล้วลูก
อ่าเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพาลาบ่าวไปเบิ่งเรือนน้องหนาเด้อบ่น้องหนานอนอยู่หม้องใด
อืมอะไรอ่านั่นไม่ลูกนกเอานั่นไม่เงิน
โดยโดย
แล้วบ่ลูก
นะเพื่อนให้โอ้ยเอาลูก
โดยโดย อันมานี่นั่น ลาบ่าวสิบอกเลยว่าเงินไผ
โอ้อยู่
เงินนี่เงินเพิ่นเป็นเงินแม่นิดเด้อ เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพู้น
โดย นั่น
อืม
โดยเอ้ยคือ
บอกไอ้แบงเด้อ
คือกันเด้อเอ้ยเด้ออันนี้ก็เป็นเงินอ่าแม่นิดอยู่ทาง
โดย
โดยโดยโดย
ต่างประเทศแต่บัดนี้เฮาเนี่ยอย่างเอื้อยน่ะขอบุญขอบคุณเพิ่นน่ะอวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงอะนะเอื้อย
โอ้ ย
อ่า
ดีมีแฮงเด้อคุณในห้างมีถึกเลขร่ำรวยไปเมื่อหน้าอนาคตเด้
อืมนั่นแหละอืม นั่นแหละ
อเจ
โดยโดยโดย
เฮียเอ้ย
จ้าจ้าจ้า
ให้หายพยาธิโรคาโควิดเนี่ยอย่าให้ข้างค่าหลาย
อ่าหายบรรลุลูกค้าบ่มีมาพัดมาเบียดนะลูกเนาะ
จ้าโดยโดยโดย
นั่นแหละ
หายลูกหายเจ็บหายไข้
ลูกเต้าก็หาเหตุการณ์ทำมาหากินเหตุการณ์งานก็ยังยะผู้มือนี่
หาเงินหาคำให้โชคให้มัน
จ้าจ้าจ้า
อืม
จักแนวใดละ
โอ้ยเห็นว่าโดนเลย
โดยโดยโดย โอเคจั่งใดแต่มื้อนี้เดี๋ยวอ่ะไปเดี๋ยวเราสิ
นั่นแหละ อ่า
อืม
พา ไปเบิ่งเรือนน้องผู้นี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืมหา
โดยโดยโดย
โอเคโอเคโอเคอ่ะน้องกับอ้ายสบายดีกันเด้ออ่ะสบายดี
พาเพิ่นไปเลย
โดยโดยอ่ะ
พ่อแม่พี่น้อง
สบายด
สบายด
จ้าสบายดีน้อง
ี
ี
ล่ะ
เด้
เจ้า
อ
สบายดีน้องล่ะ
อ่าสบายดีฮันเด้อ่
สบายดีอ่ะเออหาไอ้
โดยโดย
า
โดนแกโอ้ยลำยองย่านกล้องบอกไอ้ บอกเคยมันวะ
โอเคนะพี่น้องเนาะเนาะอ่านี่แหละสิเป็นเรือนของอ่า
บอกเคยขับกล้องมันวะ ย่านกล้อง
น้องที่คนปากแหว่งนี่เนาะ เพราะว่ามื้อนี้บัดยาวก็มาบ่เจอ เพื่อนน้อง พ่อกับน้อง แม่น้องไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ โอเคนะพี่น้องอ๋อบ่แม่นเนาะพี่น้องพี่ เฮือนหลังนี้เฮือนน้อง
โดยโดย
เขาคิดว่าเฮือนเฮือนหลังนี้ เฮือนน้องอันนี้เฮือนน้องไอเนาะ
โดย
น้องละน้องละชื่อหยังไอบ่
อืม อืมอืม
อ๋อพี่น้องแต่ว่าให้นาตะการเราบ่ได้มีบ่นี่นะ
ก็ มีเพิ่นขายไปวังกี้นี่ล่ะ
อืม
อืม
โดยโดยโดย
เออ มีแล้ว
แม่น
ก็อันนี้เนาะพี่น้องก็เฮือนชานน้องแม่นแน่เนาะอ่า
โดย
ลุงเพิ่นมีแล้วเพิ่นขายมาซื้อสบู่นี่
ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องที่จริงก็
อืม
อ่ะบ่เป็นหยังอ่ะอ่ะสบายดีไหมกันเด้ออ้ายกับเอื้อยทุกทุกคนอ่ะ
อ่าอ่า
ไปดี
เออเด้อ
สบายด
เด้ออยู่ดีมี
จ้าจ้าสบายดีน้องล่ะ
ี
แห้งแรงรถ
อืม
เด้อเด้อเนาะก็คืออ่า บ่แม่นเนาะพี่น้องเฮือนน้องก็หลังพี่บ่ยาวเข้าใจผิดเนาะบ่แม่นบ่แม่น ก็ทุกสุดกันแม่น้องเราผู้นั่งอยู่หั่นเนาะอ่านี่ก็สุขคือกันนะพี่น้องให้หน้าตะกร้าก็บ่มีแต่ก็ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากอ่ารับผ่าตัดให้น้องที่ปากน้องแวงอยู่ก็ติดต่อสอบถามบ่ยาวได้คือเก่าเนาะทั้งเฟซทั้ง ไลน์ เนาะขนาดสงสารใดเนาะครอบครัวของ เอื้อยกับอ้ายคนนี้ที่นั่นก็ คือเพื่อนนางนี่เนี่ยเอื้อนอ้ายแล้วก็ก็จริงแต่ บ่มีข้าวน้ำจำปากินเนาะหลายที่ว่าอยากช่วยน้องในการผ่าตัดคือบ่ยาวว่าเนาะติดต่อสอบถามยายบ่ได้ ทั้งเฟซทั้งไลน์คือเก่าน่าสงสารหลายพ่อแม่พี่น้อง เราก็บ่มีข้าวน้ำจำปากินเบิ่งผัวเราก็เป็นคนน่ะ ขยันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ในเรื่องราวของเราก็ อ่าอีลูกคนที่สิบสองปีนะพี่น้อง สิบสองปีแต่ว่าอายุน้อยนิดเดียวโตนะ ก็คือ ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากซอยครอบครัวของเพิ่นก็ได้คือกันเนาะพี่น้องว่ายาวก็สิกลับมาหาใหม่เนาะ ก็ โอเคเนาะพี่น้องถ้ามีพ่อแม่พี่น้องอยากซอยก็ติดต่อได้เนาะ คือ บ่ยาวก็จักสิว่าอะไรก็บ่มีข้าวน้ำจำปากินเนาะก็คือ ทุกข์จนยาก คือช่วงอ่าแล้งตกเกี่ยวเข้ามากะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเข้ามากะ เบิดเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องอธิบายไงว่าเกี่ยวข้าวจากหลังจากที่ ตกหน้าแล้งกะ บางพื้นที่เพิ่นก็สิ อ่าเอารถ ตัดเอาแล้วอ้อยก็เนาะคือ บ่ได้ให้คนตัดเนาะ ก็คือที่นี่คนที่เพิ่นตัดน่ะก็บ่ได้มีหยังบัดนี้บ่มีงานเฮ็ดเนาะ ก็เป็นบางหม้องพี่น้อง ก็สงสารเนาะพี่น้องคือสงสารนะพี่น้อง วันนี้ก็จักสิว่าบรรยายจังไดเนาะคือน่าสงสารหลายเนาะคำอยากช่วยก็ช่วยได้คือเก่าเนาะ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบุญขอบคุณทั้งแม่เน็ตเนาะอยู่ทางนอร์เวย์พุ่น <coughs> เป็นเงินของเพิ่นที่ช่วยเบื้องต้นไป วันนี้ขอให้เพิ่น อ่ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนขอให้ร่ำให้รวยสุขกายและสบายใจอายุมั่นขวัญยืนเนาะคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนา นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนด้วยสาธุบัญญาต้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนในการเข้ามารับชมคลิปของบัญญาขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนที่ อ่าบ่ปะบ่ถิ่มคนทุกข์คนจนเนาะขอบคุณขอบคุณทุกๆคนที่ อ่าเป็นกำลังใจให้บัญญาตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้บัญญาก็ สิต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็กะค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องบัญญาก็สิต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปกับมากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดกุสู่ทุกคน